สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้ K-EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม สานสัมพันธ์ด้านการทูต หกสิบห้า ปีไทยเกาหลี นับเป็นการปิดฉากอย่างสวยงามกับงาน K-EXPO THAILAND สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ธีม Be Your Next K งานอุตสาหกรรมสื่อสร้างสรรค์ที่ใหญ่ที่สุด จัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยในส่วนงานการจัดงาน บี ทู บี วันที่ เก้าถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ได้มีผู้ซื้อ Buyer นอกจากประเทศไทยแล้วยังมีประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น อินโดนีเซีย เวียดนาม และสิงคโปร์ เข้าร่วมงานมากกว่า สามร้อยหกสิบ ราย และในส่วนของการจัดงาน บี ทู ซี วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดงานได้รับความสนใจอย่างมากมีผู้เข้าชมกว่า สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบแปด คน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จับมือ เค โอ ซี ซี เอ แห่งสหรัฐเกาหลี เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหรัฐเกาหลีครบรอบ หกสิบห้า ปี ภายในงานมีการแลกเปลี่ยนเพื่อยกระดับคุณภาพการผลิตสื่อสู่ระดับโลก โดยองค์กรประเทศไทยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย และศิลปิน K-ป๊อป และ T-ป๊อป จากทั้งสองประเทศเข้าร่วมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งงาน บี ทู บี และงาน บี ทู ซี กลายเป็นโอกาสที่ดีในการขยายโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการประเทศเกาหลีและผู้ประกอบการประเทศไทย เกิดความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยนความรู้จากความสัมพันธ์ความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศ งานนี้ได้สร้างปรากฏการณ์รวมไอดอลศิลปิน K-ป๊อป และ T-ป๊อป และผู้นำอุตสาหกรรมสื่อชั้นนำไทยเกาหลีอาทิ คี ชินนี่ โอ วัน เอฟ กลัฟคณาวุฒิ ฟล็อกซี่ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อยกระดับศักยภาพการผลิตสื่อสู่เวทีระดับโลกรวมทั้งเป็นการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนมาแสดงออกทางความสามารถและความคิดสร้างสรรค์สร้างคอนเทนต์ดีๆเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมเรามาร่วมสัมผัสบรรยากาศภายในงานกับความทรงจำดีๆร่วมกันอีกครั้ง ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย